สวัสดีครับ Commander ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้จะมาชวนพูดคุยละกันเนาะเกี่ยวกับถึงเหตุผลที่เราเล่นเกมนี้กัน แล้วก็เล่นกันมานานเท่าไหร่แล้วนะครับ เหตุผลเนื่องมาจาก ก็วันก่อนในกลุ่ม Facebook ของกลุ่มเนี้ยเนาะ Marvel Strike Force Thailand ก็มีสมาชิกคนหนึ่งนะครับ ก็โพสต์ ถามเพื่อนๆในกลุ่มอะไรเงี้ยว่า เล่นกันมานานแค่ไหนแล้วทำไมถึงยังเล่นอยู่อะไรประมาณนี้เนาะก็ ก็เดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่องนี้กัน แล้วก็เนี่ยแหละของผมเนาะ ไอ ดี ผมเนี่ยล็อกอินมาแล้วต่อเนื่อง เก้าร้อยแปด วันเนาะไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก็ นั่นแหละเหตุผลที่ผมเล่นก็ ติดมาจากเกมอ่า Marvel มันชื่ออะไรนะ Avenger Alliance สมัยที่เป็นเกม Facebook เนาะเกมโบราณแล้วแหละ ก็เป็นเกม Turn Based แบบนี้เหมือนกัน มี Commander ตัวหนึ่ง ตอนนั้นเหมือนจะเรียกว่า Agent ใช่ไหม เป็น Agent ตัวหนึ่งแล้วก็มี ตัวละคร ซูเปอร์ฮีโร่วายร้ายอะไรอีกสองตัวเนาะ ก็ยืนเล่นกันเป็น turn อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนกับเกมนี้เลย แต่ว่ามีแค่สามตัว เนาะไม่ได้มีห้าตัวเหมือนเกมนี้แค่นั้นแหละ แล้วเกมนั้นอะเล่นอยู่ไปอยู่มามันก็ปิดตัวไป ไม่สามารถเล่นได้อีกเนาะแล้วก็อยู่ดีๆผมก็เลื่อนเจอเกมนี้ใน Play Store ก็แบบเฮ้ยมันเหมือนเกมนั้นเลย ก็แบบโหลดมาเล่นดู แล้วก็ติดยาวยาว ตอนแรกๆก็เล่นไม่เป็นหรอก เล่นไปเรื่อยมั่วๆประมาณครึ่งปีได้มั้ง อะไรประมาณนี้ก็ รู้สึกว่า มันไม่โต มันไม่เก่งสักทีเขาเล่นกันยังไงถึงจะเก่ง อะไรเงี้ย แล้วค่อยไป search ใน Google ว่าแบบ เขาเล่นกันยังไง แล้วมันก็มีช่อง YouTube ของต่างประเทศ อะไรเงี้ยที่เขาแนะนำวิธีเล่นต่างๆ อะไรเงี้ย ผมก็ทำตามเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเล่นเป็น แล้วก็เนี่ยแหละมีอะไร ตัวละครที่แบบพัฒนาแล้วอะไรเงี้ยเล่นเล่นได้ดีแล้วเนาะแล้วรู้สึกว่าตัวเองมี มีความรู้ประมาณหนึ่งแล้วจากต่างประเทศเนาะที่ได้ไปเรียนรู้มา <laughs> ที่เรียนรู้จาก channel ของฝรั่งฝรั่งมา แล้วเห็นว่าคนไอ้ channel ภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีคอนเทนต์ภาษาไทยมีก็แบบเก่าแล้วอะไรเงี้ย ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆ อยากเป็นยูทูบเบอร์ด้วย <laughs> ก็เลยทำละกันทำ channel Marvel Strike Force เนาะก็ นั่นแหละ จนมาจนถึงทุกวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดู คอมเมนต์ของ เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม Facebook แล้วกันเนาะว่าเขา เล่นกันมากี่วันแล้ว แล้วก็ให้ความเห็นอะไรกันยังไงบ้าง เนี่ยเนาะก็นี่เลย ผมจะเซ็นเซอร์ชื่อนิดนึงเนาะเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของสมาชิกกลุ่มนิดนึงนะ ก็นั่นแหละเหตุผลแรกนะครับ ก็แก่แล้วเล่นแนวอื่นไม่ได้ ตาไม่ไวนิ้วไม่ทันเด็ก ก็ขอซูมว่า อายุเยอะแล้ว <laughs> เนาะก็เล่นมากี่วันอันนั้นเบลอนิดๆ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด วัน อันนี้นานกว่าผม ห้าร้อย กว่าวัน <laughs> เนาะก็จะนั่นแหละ เป็นผู้เล่นเก่าแก่น่าจะเล่นตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เนาะก็คนต่อมา คือเกมอื่นกินเวลาเยอะกว่า ไม่มีเกมเล่น ถึงตอนนี้จะเล่น Axie อันนี้ผมไม่รู้จักนะ Axie คืออะไรก็ไม่รู้ ถึงตอนนี้จะเล่น Axie แล้วก็เถอะ Hashtag เล่นมาตั้งนาน ยังกรอบฟ้า <laughs> ก็นั่นแหละ assume ว่าไม่ค่อย คือแบบเล่นเรื่อยๆ ชิวๆ เนาะ ก็ล็อกอินมาแล้วพันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขออนุญาตซูม ซูมได้ไหม ซูมไม่ได้ แป๊บนึง ซูม ลากกรอบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง วัน <laughs> อันนี้แบบว่านานมากๆ นานกว่าคนแรกอีกใช่ไหม เอ้ย คนแรกนานกว่า นะ อันนี้พันสามร้อยนู้นพันสี่ร้อย นี่ก็เก่าแก่กว่าผมมากเหมือนกัน ต่อมา คนนี้บอกเฉยๆเลยว่า สามร้อยกว่าวัน ไม่มีอะไร อีกคนนึงบอกว่ากลับตัวก็ไม่ได้ ให้ไปต่อก็คงไม่ถึง อยู่ อยู่ตรงกลางๆ อารมณ์ประมาณแบบคนที่เกิดยุคนี้ใช่ไหม เกิดเร็วไปที่จะท่องอวกาศ แต่เกิดช้าไปที่จะท่องมหาสมุทร เออ อะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็เลิกตอนนี้เสียดายครับ ล็อกอินมา พันสามร้อย กว่าวันแล้วเหมือนกัน โอ้โห แต่ละคน <laughs> สุดยอดเลย คนนี้บอกว่าสนุกดีนะ ไม่หัวร้อนเล่นเพลินๆ แล้วก็ชอบ Marvel ว่าแต่คุณ <laughs> ขายของซะหน่อย ว่าแต่คุณมีกิลด์แล้วหรือยัง ถ้ายังสนใจมาอยู่กิลด์ผมไหม มีแชทกลุ่มไว้คุยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ขายของซะหน่อย <laughs> โอเค สำหรับใครที่ไม่มีกิลด์นะฮะ ลองไปเลื่อนโพสต์นี้ดูนะ หรืออยากย้ายกิลด์อะไรเงี้ย เลื่อนโพสต์นี้ดูแล้วก็ทักเข้าไป <laughs> เอาดู ดูทรงว่าสมาชิกจะขาดอยู่แหละ ตามนั้น อันถัดมาเปลี่ยนกิลด์เป็นว่าเล่น เวียนมาเกือบทั่วทุกมุมโลกแล้วเนาะ แล้วก็ล็อกอินมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ วัน ไม่เบาเหมือนกัน แต่ละคนนี่ที่มา <laughs> ที่มาโพสต์โพสต์กันนี่คือเล่นนานกว่าผมเยอะเหมือนกันนะ ประมาณนี้ นี่อันนี้ อุ้ย อันนี้ <laughs> ลืมเบลอชื่อ <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะติดมาตรงนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเป็นคอนแทคสำหรับคนที่อยากติดต่อไปเข้ากิลด์แล้วกันเนาะ ดูแบบว่าอยากหาสมาชิกกิลด์ใหม่เนาะ คนนี้คนสุดท้ายนะครับ เล่นเรื่อยๆ เล่นคู่กับ Star Wars ล็อกอินมา พันสามร้อย วันเหมือนกัน ไม่ธรรมดานะครับ แต่ละคนก็นั่นแหละ มีคอมเมนต์อยู่ไม่กี่คนเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เป็นคนที่ค่อนข้าง active ในกลุ่มแหละ ถ้าให้เดา ทีนี้คลิปนี้ยังไม่จบเนาะ ก็จะไม่มาพูดถึงแค่เล่นมากี่วันแล้ว ทำไมเล่นเนาะ ก็จะมารีวิว roster หรือรายนามนิดนึงแล้วกันเนาะ ว่า เก้า วันกว่า เก้าร้อย กว่าวัน ไม่ใช่ เก้า วันกว่าร้อย เก้าร้อย กว่าวันเนี่ย เป็นยังไงบ้างเนาะ ตัวละครต่างๆ พัฒนาการเป็นยังไง ผมได้โฟกัสไปทางไหนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็มาดูบรรทัดแรกเลยดีกว่าเนาะ บรรทัดแรกนี่เป็นกดหัวใจไว้ไม่มีอะไร เป็นตัวที่จะฟาร์มไว้เพื่อจุดประสงค์ต่างๆ กัปตันแซม ฟาร์มไว้แน่นอนดาวยังน้อย แล้วก็เอาไว้ปลดล็อกโอเมก้าเรด เนาะก็สามารถฟาร์มได้ที่ Doom สองหก เนาะก็ใครที่เล่นถึง Doom สองหก แล้วก็ฟาร์มกัปตันแซมนะครับ ตั้งใจฟาร์มฟาร์มทุกวันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ ห้า ดาวเนาะแล้วก็จะได้ปลดล็อก Omega Red Polaris นี่ก็ฟาร์มเพราะว่าเอาไว้ปลดล็อกใครนะ ชื่ออะไรอะ Adam Warlock เนาะเอาไว้ปลดล็อก Adam Warlock เหมือนกัน อันนี้ก็ หก ดาวแล้ว แล้วก็เป้าหมายก็คือ เจ็ด ดาวเนาะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ Cosmic สิบหก นะครับ ด่านที่เอาไว้ฟาร์ม แล้วก็เนี่ยแหละทีม X Factor มันโหดด้วยเนาะก็ฟาร์มไปก็ไม่เสียหาย กัปตันแซมก็โหดเนาะ Multiple Man นี่ก็เหตุผลเดียวกับ Polaris นะครับ ก็ฟาร์มเพื่อปลดล็อก Adam Warlock แล้วก็ทีมโหดเนาะ Doom สามสิบเก้า อันนี้แบบจะเป็นด่านหลังกัปตันแซมไปอีกนะ ยากกว่าเนาะก็จะฟาร์มยากกว่านิดนึง Moon Knight อันนี้ก็ดาวยังไม่เต็มแค่นั้นเลย แล้วก็เป็นทีมที่เล่น War โอเค เล่นได้ดีนะครับ Shadowland สามารถฟาร์มได้ที่ Cosmic สิบสาม เนาะ Moon Knight นี่ไม่ได้มีบทบาทอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เอาไว้ปลดล็อกอะไร แต่ว่านั่นแหละเอาไว้ตี War Kree Cyborg นี่หยุดฟาร์มมาเป็นปีแล้ว <laughs> นะแต่ก็ต้องกลับมาฟาร์มเพราะว่าเอาไว้ปลดล็อก Nick Fury เอาไว้อัปเกรดดาว Nick Fury แล้วก็ Nick Fury ต้องเอามาปลด Omega Red นะก็เลยต้องฟาร์ม Nexus สามสิบหก เนาะไม่ยากอันนี้ ชิวๆที่เหลือไม่ได้กดดาวแล้วเนาะก็ตัวที่เกียร์สิบห้าเนี่ยจะเห็นว่ามีตามนี้เลย Thanos นี่สมัยอัพตั้งแต่สมัย Black Order ยังเป็น King อยู่เนาะก่อนที่อ่า Silver Surfer จะมาก่อนที่อ่าชื่ออะไรนะ Infinity Watch จะมาก็ Thanos เป็นเรือธงเนาะเป็นหัวหอกของทีม Black Order ก็อัพไว้ แล้วก็มีประโยชน์ใน Dark Dimension ด้วย ผมก็เล่น Dark Dimension สาม สี่ ด้วย Thanos เนาะก็สบายดี เหมือนกับ Ebony Maw เหตุผลเดียวกัน Gamora นี่ชัดเจนอยู่แล้ว Infinity Watch Mister Sinister เอาไว้เล่น Dark Dimension โหมดอื่นไม่ค่อยมีประโยชน์ Black Bolt นี่ก็เอาไว้เล่น Dark Dimension เหมือนกัน damage เยอะเนาะไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากปั้นก็ปั้นได้ไม่แย่นะครับ Doctor Doom เหตุผลชัดเจนเป็นตัวที่โคตรเทพเลยเนาะก็เกียร์สิบห้า Symbiote Spider-Man นี่เล่น Raid เล่น Dark Dimension เล่น War ได้หมดเลย Spider-Man เนาะยกเว้น Arena Adam Warlock ก็ชัดเจน Infinity Watch นี่โหดทุกโหมด Silver Surfer ก็เป็นตัวเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในเกมนี้ <laughs> เนาะตามนี้ Nebula ก็ Infinity Watch Scream ก็ทีมอยู่ทีม Symbiote เล่น Raid อ่า Dark Dimension Kestrel ก็เหมือนกัน Raid Dark Dimension War Arena ก็ได้เนาะได้หมดได้ทุกโหมดเลย Kestrel ชิวๆนะครับ Carnage ก็อยู่ทีม Symbiote เหมือนกัน อัพไว้เล่น Dark Dimension Raid เหมือนเดิม Jubilee นี่เอาไว้เล่น Raid Doom Raid โดยเฉพาะ ไม่เชิงโดยเฉพาะหรอกแต่ว่ามันโดดเด่นใน Doom Raid เนาะในทุกๆ Raid เลย Jubilee นี่โหดมากนะใน War ก็อาจจะ drop ลงมาบ้างไม่ได้มี tag พิเศษใน War อะไรอย่างงี้ แต่ว่า ก็เก่งโดยรวมเก่ง เฮล่านี่ก็อัพไว้นานแล้วนะครับ ไว้เล่น Dark Dimension สาม สี่ ผมนั่นแหละผมใช้ สาม กับ สี่ มา ตลอดก็ประสิทธิภาพดีมาก แต่ว่าค่าอัปเกรดจะแพงหน่อยใช้เกียร์เยอะเนาะเกียร์ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยเยอะมาก ด็อกเตอร์ Octopus นี่ไม่ค่อยได้ใช้อะไร แต่ว่ามีบทบาทสำคัญใน Dark Dimension สี่ อ่าด่าน Legendary เนาะก็เป็นตัวที่อึดแล้วก็ heal ได้ แล้วก็ยืดระยะเวลา debuff ได้เนาะก็โหดอยู่ ใน War ผมก็เอาไปการบ้านเฉยๆ ไม่มีอะไร Ghost นี่ก็ Dark Dimension เหรดไม่ค่อยได้เล่นได้เล่นโหมดเดียวเลย ใน War ก็โอเคแหละ แต่ว่าหลักๆก็คือ Dark Dimension Night Nurse อันนี้ตอนแรกตั้งใจเอาไปเล่น Dark Dimension สี่ แต่ลองใช้แล้วก็ไม่ work เป็นแค่ก้อนเนื้อ <laughs> ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งเนาะเข้าไปแล้วก็ตายไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็โหดใน War ทีม Shadowland ไม่มีอะไรไฟลาเวลนี่ก็ Infinity Watch Venom Symbiote Anti Venom ก็ Symbiote เหมือนกัน เล่น Raid แล้วก็ Dark Dimension เนาะ Bishop นี่ก็เอาไปจับคู่กับ Jubilee เหตุผลเดียวกันเนาะโหดมากๆ อัพดาวเลยดีไหมเนี่ยช่างมันละกัน <laughs> ค่อยอัพเนาะ Star-Lord นี่อัพไว้เกียร์สิบสี่เนาะตรงนี้จะมาถึงปะปนเกียร์สิบสี่แล้วนะครับ Star-Lord นี่อัพถึงเกียร์สิบสี่เพราะว่าได้เจ็ดดาวแดงมาก็ตอนแรกอยู่เกียร์สิบสามรู้สึกว่าไหนๆก็ได้เจ็ดดาวมาแล้วเจ็ดแดง ก็อัพไปถึงสิบสี่ไปเลยเนาะ stat มันจะได้ขึ้นเยอะๆ ประมาณนี้ไม่มีอะไร ไม่ได้โหดไม่ได้ใช้ที่ไหนเลย แค่อยากทำให้มันเกียร์สิบสี่เฉยๆ <laughs> แค่นั้น Invisible Woman นี่ผมก็เอาไปเล่นในในด่าน Legendary ของ Dark Dimension สี่ ไม่มีอะไร ไม่ได้โหดอะไรมากมาย แต่ก็โอเค Minerva ก็ Dark Dimension เหมือนกัน Moondragon Infinity Watch Black Widow เอาไปเล่นใน Dark Dimension ก็มีประโยชน์แค่นั้นตรงนั้น ใน War ก็โอเคนะ ในในทีมอ่า skill Military ก็แบบ damage ก็ดีอยู่ สามารถควบคุมเกมได้ดีอยู่เหมือนกัน stun ได้ เพิ่ม speed up ได้ อะไรเงี้ย เหมือนตัวคุมเกมที่ดีเหมือนกัน Taskmaster นี่เหตุผลที่ปั้นก็แค่อยากปั้นเฉยๆ ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ ก็เอาไว้กันบ้านเฉยๆ ไม่ได้ครับไม่ได้มีความสำคัญ ไม่ต้องปั้นตามก็ได้นะผมปั้นเฉยๆ อยากได้แบบว่าอยากปั้นมานานแล้ว ก็เลยปั้นแค่นั้น Deadpool นี่คือ อืมโหดมากๆนะครับ ปั้นได้ก็ปั้นเลย เอาไว้เล่น raid ได้สบายๆ เนาะในอนาคตเชื่อว่าจะมีประโยชน์กว่านี้อยู่ทีม New Warrior ด้วยเนาะ Cloak and Dagger ประมาณนั้นเนาะโหดมากๆ ใครมีก็ปั้นเลย Emma Frost ก็โหดเหมือนกัน อยู่ตรงนี้มานานแล้ว จะไม่พูดทุกตัวแล้วกันเนาะมันเยอะไปจะพูดถึงตัวที่สำคัญสำคัญแล้วกัน Emma Frost ไม่มีอะไร กัปตันอเมริกานี่เกียร์สิบห้าแต่ว่าพลังต่ำเนาะไม่รู้ทำไมแหละ <laughs> พลังต่ำก็นั่นแหละเอาไปเล่น Dark Dimension ห้า Phoenix ก็ Dark Dimension ได้ ตรงเนี้ยจริงๆ ตั้งแต่ตัวที่แบบเกียร์สิบสี่ ขึ้นมานี่ถือว่ามีประโยชน์หมดเลยนะครับ แต่จะไม่พูดถึงทุกตัวละกันนะครับ Sharon Carter Sharon Carter ก็เอาไว้เล่น raid ได้ดีมากนะครับ skill node จะเป็น global node ในใน Greek Raid ผมจำชื่อ raid ไม่ได้ว่าชื่อ raid ว่าอะไร ชื่ออยู่ไหน อยู่นี่ปั๊บ Alpha เรด Alpha นี่ในด่านโลกหรือ global นี่ก็โหดมากๆนะครับ ทีมอ่า Secret Avenger ดีมากๆ ก็ปั้นไว้เล่น เหรดได้นะเป็นทีมที่มาหลัง Silver Surfer ก็นั่นแหละปั้นคุ้มค่าแน่นอน บารอนซีโมก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็ทิ้งๆไปได้ <laughs> จริงๆมันก็โอเคแหละ ถ้าอยากปั้นก็ปั้นเนาะไม่เป็นไร ก็โหด Iceman นี่ก็อยู่ Astonishing X-Men ไปคู่กับ Jubilee blah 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 เนาะที่เหลือที่ไม่พูดถึงนี่ก็ไม่สำคัญแล้วกัน Ultron นี่ยังเป็นเกียร์ สิบสี่ อยู่ เพราะยังนึกไม่ออกว่าถ้าอัพเกียร์ สิบห้า ไปเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง เพราะเกียร์ สิบสี่ นี้ก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ที่ไหนแล้วเนาะ <laughs> แค่นั้นไม่มีอะไรเลย รอโหดกว่านี้ รอดาวแดงเยอะกว่านี้เนาะก็น่าจะโหดกว่านี้แหละ Maria Hill Secret Avenger นะครับ ก็ปั้นไว้เล่นในทีม Secret Avenger หมดเลย ที่เหลือลงมานี่จะเป็นเกียร์ต่ำๆแล้ว Kitty Pryde Astonishing X-Men Wolverine Wolverine อันนี้อยู่ทีมทีมใหม่เนาะ Weapon X ก็ขนาดตอนนี้ยังไม่มี Omega Red ยังโหดมากๆนะครับ ถ้ามี Omega Red ก็คงจะทะลุเพดานไปเลยนะครับสำหรับคนส่วนใหญ่คิดว่ายังไม่ปลดล็อก Omega Red เนาะก็ถ้าใครปลดล็อกแล้วก็น่าจะโหดมากๆเลยเนาะลงมาก็ไม่มีอะไรแหละ ไม่ค่อยมีอะไร ไม่มีอะไรเลย อ่า นี่ Sabretooth Sabretooth ก็ปั้นขึ้นมาแล้วถึงตรงนี้นะครับ เอาไว้ใช้ใน Weapon X เหมือนกัน ที่เหลือ Silver Samurai เนี่ยทีมใหม่ๆมาผมจะอัพไปถึงแค่เกียร์สิบสองก่อนเนาะเวลหกสิบห้าเนาะยังไม่ลงทุนเยอะดูทิศทางเกมก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เงินไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่ใช้เงินไม่ทันคือจะใช้มันมันใช้เงินแบบให้มีประสิทธิภาพที่สุดอะคือใช้เงินวันละล้านเนาะเพื่อเก็บเก็บแต้มใน milestone ในหลักชัยเนาะมันก็จะคุ้มค่าที่สุดที่ประมาณหนึ่งล้านนะจะใช้เยอะกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เนาะ ชางชีนี้ผมก็อัพไม่เยอะเกียร์สิบเอ็ดเวลหกสิบอ่าเนี่ยแหละคอลินวิงทีมอะไรนะ Hero for Hire ผมก็อัพไม่เยอะเพราะมันเป็นแค่ทีมการบ้านแล้วตอนนี้ก็มี Weapon X มาตบแล้วนะครับก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร นี่ Cloak and Dagger Cloak and Dagger เดี๋ยวพาไปดูใน New Warrior เลยดีกว่า ผมเพิ่งอัพนะครับเพิ่งปั้นเพิ่งปั้นเลย ก็นี่เดี๋ยวจะเอาให้ถึงเกียร์สิบสี่ก่อน แล้วก็จะลองประสิทธิภาพกัน สาม ตัวนี้นะครับทีมนี้ได้ข่าวว่าโหดมากๆ ผมยังไม่ได้ลองใช้คือก็ยังไม่ได้ลองเอาไปใช้งานจริงๆ เพราะว่าเกียร์ยังต่ำอยู่แล้วก็ต้องอัพเกียร์ไปให้ถึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะค่อยจะมาบอกแล้วกัน จะค่อยมาบอกแล้วกันว่า <laughs> ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้ยังไม่ได้ลองเองเนาะหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นั่นแหละล่างๆมานี้ก็เป็นตัวละครที่ไม่ดีหรือไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ที่ผมไม่ได้อัพก็ให้ใครถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวไหนไม่ค่อยมีประโยชน์หรือไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็จำๆจาก <laughs> ช่วงล่างๆนี้ผมไปแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ที่แบบเกียร์สิบลงมาอะไรเงี้ยเนาะดูมาแถวๆนี้ ก็พวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ถ้าใครปั้นไปแล้วก็เสียใจด้วย <laughs> ที่เปลืองทรัพยากรไปกับตัวละครพวกนี้ เนาะก็เซอร์ซี่นี่ยังไม่ได้ปลดล็อก เนาะจริงๆก็ปลดล็อกได้เลย แต่ว่าจะเก็บ orb ไว้เปิดตอนสุดท้ายดีกว่า มันๆนะครับ ไม่มีอะไรก็เนี่ยแหละ รายนามของผมก็มี ประมาณนี้ ให้ดูให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันว่า อ่าทิศทางการปั้นตัวละครเราควรจะเป็นยังไง อะไรอย่างนี้เนาะให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆรีวิวของตัวเองเนาะรีวิวให้คนได้เห็นนะเผื่อใครไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนมันโหดมากมันน่าปั้นตัวไหนไม่น่าปั้นอะไรเงี้ยก็ให้ดูตรงนี้เป็นไอเดียคร่าวๆไปแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ นะครับก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ถ้าใครอยากจะแชร์แบ่งปันว่าเล่นมากี่วันแล้วเพราะอะไรถึงยังเล่นอยู่อะไรเงี้ยทำไมถึงชอบเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแลกเปลี่ยนกันอยากจะทำให้channel นี้เป็นอีก community หนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใน Facebook นะครับก็ นั่นแหละเนาะถ้าทำเป็น community ได้ก็จะดีเหมือนกัน นะครับสำหรับคลิปนี้มีอยู่เท่านี้นะครับขอบคุณที่อยู่ดูจนจบถ้าใครยังอยู่ถึงตรงนี้ก็อดทนมากๆเนาะ <laughs> อดทนฟังผมพล่ามอยู่ตั้งนานก็ขอบคุณอีกรอบนะครับสำหรับ ก็วันจะมีวันเสาร์เนาะที่ผมมาไลฟ์วันเสาร์สามทุ่มทุกๆทุกอาทิตย์เนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้งาน <laughs> ยังไม่ได้งานวันเสาร์ อะไรอย่างงี้ก็ยังมาไลฟ์ได้อยู่นะครับสำหรับ ใครที่มีคำถามอะไรก็เก็บไว้ถามในไลฟ์ได้เนาะก็มาดูไลฟ์กันเยอะๆเนาะก็วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ